ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีคุณผู้ฟังรายการเพื่อสังคมไทยทุกท่านนะคะ ในวันนี้ดิฉันพันโทหญิงทัศนีอุ่นเจริญ
และผมนาวาอากาศเอกจงเจตวัชรนันท์ครับ
เราทั้งสองคนรับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ
สำหรับในวันนี้นะครับเราจะมาร่วมพูดคุยเกี่ยวกับการรับสมัครและการคัดเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการโดยวิธีร้องขอกรณีพิเศษด้วยระบบออนไลน์ประจำปี 2567 นะครับ
โดยเราจะมาร่วมพูดคุยกับแขกรับเชิญของเรานะคะ นาวาอากาศเอกประวิทย์คุณราช รองผู้อำนวยการกองนโยบายและแผน สำนักนโยบายและแผนกรมกำลังพลทหาร ซึ่งในขณะนี้ได้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
ขอเรียกรองวิทย์ได้ไหมครับ
ได้เลยครับได้เลยครับพี่
ครับผมครับผม
<laughs> ยินดีครับ
ก็ในวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการรับสมัครทหารออนไลน์นะครับเราเรียกกันแบบย่อๆนะว่าทหาร
ครับ
ย่อๆ
ออนไลน์
ใช่ค่ะ
ทีเนี้ยผมอยากทราบว่าในปัจจุบันเนี่ยครับการตรวจเลือกเป็นทหารกองประจำการหรือการเกณฑ์ทหารเนี่ยครับมีวิธีการหรือมีการปฏิบัติหรือการดำเนินการยังไงบ้างครับ
ครับ ก็ตอบแนวทางนะครับก็คือปัจจุบันเราตรวจเลือกทหาร หรือเกณฑ์ทหารนะครับเราปฏิบัติตามพรบรับราชการทหารพ.ศ. 2497 ครับ ซึ่งวิธีการที่จะเข้ามาเป็นทหารกองประจำการของเราเนี่ยเราจะมี2วิธีครับ วิธีแรกเราเรียกว่าการตรวจเลือก ถ้าพูดเป็นให้เราคุ้นเคยคำที่คุ้นเคยคือ จับใบดำใบแดงใครได้ใบแดงก็เข้ามาเป็นทหารนะครับใครได้ใบดำก็ไม่ได้เข้ามาเป็นทหารครับ อีกอันหนึ่งก็คือเขาเรียกว่าการคัดเลือกครับ การคัดเลือกเนี่ย จะสามารถคัดเลือกได้ก็โดยมีน้องๆทหารกองเกินสมัครใจ หรือร้องขอเข้าเป็นทหารกองประจำการ เราก็จะไปคัดเลือกน้องเหล่านี้มา เข้ามาเป็นทหาร ครับเพื่อให้ทั้งสองแบบเนี่ย ก็จะได้บุคคลที่มีคุณสมบัติตามที่กฎหมายกำหนดครับ โดยในการดำเนินการเนี่ยในช่วงนี้กองทัพบกในปัจจุบันนะครับในปัจจุบัน กองทัพบกจะเป็นผู้ทำการ คัดเลือกทั้งสองแบบให้กับ สำนักงานปลัดกองบัญชาการกองทัพไทยกองทัพเรือและกองทัพอากาศครับ โดยมีห้วงในการคัดเลือกปกตินะครับการคัดเลือกปกติ ในเดือนเมษายนของทุกปีครับ
ค่ะ และขอเรียนถามค่ะ คำว่าทหารกองประจำการหรือว่าทหารเกณฑ์ต่างกับทหารออนไลน์อย่างไรคะ
นะครับคือคำว่าทหารเกณฑ์และทหารออนไลน์เนี่ยจะเป็นคำเรียกเพื่อให้จำง่ายเพื่อให้สื่อสารง่ายกับกลุ่มผู้สมัครที่สนใจครับแต่ที่จริงแล้วมันจะมีความหมายของคำว่าทหารกองประจำการทหารกองเกินและทหารกองหนุนนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายให้ฟังนะครับจะได้เข้าใจโดยชัดเจนนะครับ
ได้เลยครับ
สำหรับคำว่าครับ ทหารกองประจำการเนี่ยหมายความว่า ผู้ซึ่งขึ้นทะเบียนกองประจำการ และได้เข้ารับราชการในกองประจำการจนกว่าจะได้ปลดนะครับปัจจุบันก็คือ2ปี ส่วนใครที่ใช้คุณวุฒิลดก็ตามที่กำหนดในกฎหมายครับ ในส่วนของทหารกองหนุนก็หมายความว่า ทหารที่ปลดจากกองประจำการครับ โดยรับราชการในกองประจำการจนครบกำหนด หรือทหารกองเกิน ซึ่งสำเร็จการฝึกวิทยาทหารตามกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมการฝึกวิทยาทหารครับเมื่อจบแล้วก็จะได้ขึ้นทะเบียนกองประจำการแล้วก็ปลดเป็นกองหนุนครับ ในส่วนอีกประเด็นหนึ่งก็คือในส่วนของเรื่องคำว่าทหารกองเกินนะครับทหารกองเกินก็คือ
อืม
ชายไทยที่มีสัญชาติไทยอายุตั้งแต่ 18 ปีบริบูรณ์ และยังไม่ถึง 30 ปีบริบูรณ์ครับ ซึ่งได้ลงบัญชีทหารกองเกินไว้แล้ว หรือ ผู้ที่มีอายุยังไม่ถึง 46 ปีบริบูรณ์ แต่ยังไม่ได้ลงบัญชีทหารกองเกินพร้อมกับคนชั้นปีเดียวกันเพราะเหตุใดๆซึ่ง ก็ดีนะครับซึ่งต่อมาได้ลงบัญชีทหารกองเกินนะครับอันนี้ความหมายของทหารกองเกินครับ
ขอบคุณนะครับที่สร้างความเข้าใจให้นะครับเพราะว่าเดิมเนี่ยเข้าใจว่า
ครับผม ครับ
คนที่เป็นชายไทยนะครับอายุ 21 ปีขึ้นไปเนี่ย
ครับ
จะต้องมา เกณฑ์ทหารแต่ตรงนี้เราเข้าใจในความหมายของแต่ละคำแล้วนะครับแต่ทีนี้ทำไม
ครับผม
เหตุใดจึงมีการคัดเลือกหรือการรับสมัคร ชายไทยที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไปครับ
ก็ตามที่ผมได้อธิบายคำว่าทหารกองเกินไปแล้วครับหมายความว่าถ้าไปขึ้นทะเบียนตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไปจนถึงไม่เกิน 30 ปีเนี่ย น้องเหล่านี้จะก็มีหน้าที่จะต้องเป็นทหารครับทีนี้ อธิบายเข้าใจก็คือ การคัดเลือกจะมีสองแบบที่ผมได้พูดไปใช่ไหมครับ ก็คือการคัดเลือกการเกณฑ์นั่นเองการคัดเลือก หรือการตรวจเลือกเรียกว่าเกณฑ์ทหารเมื่ออายุครบ 21 ปีอันนี้ขอพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือการเข้าเป็นทหารกองบัญชาการโดยปกติเราจะเข้า 21 ปีนะครับ ทีนี้แล้ว เพื่อเป็นการจูงใจให้คนสมัครเข้ารับราชการทหารมีปริมาณมากขึ้น หรือเปิดโอกาสให้คน ที่เป็นทหารกองเกินเนี่ยสมัครใจเข้าเป็นทหารกองประจำการในช่วงอายุที่มากขึ้นครับ ในกองทัพบกนะครับก็เลยได้สร้างโครงการหนึ่งขึ้นมา เรียกว่าโครงการ สมัครเข้ารับราชการทหารกองประจำการ โดยวิธีร้องขอวงเล็บกรณีพิเศษ ครับด้วยระบบออนไลน์นี้นะครับซึ่งพอกรณีพิเศษแล้วนะมันก็จะต่างจากกรณีปกติก็คืออายุ 21 ปีครับ คือแต่ก่อนเวลาเราจะเป็นทหารเราจะอายุ 21 ปีเราก็จะเข้าไปตรวจเลือกหรือเกณฑ์ครับแล้วก็ถ้าเราจะร้องขอเป็นทหารก็ต้องร้องขอ ในวันเดียวกันกับวันตรวจเลือกก็คืออายุ 21 ปีเหมือนกันนะครับแต่โครงการนี้เป็นโครงการพิเศษ ครับที่วงเล็บไว้ว่าเป็นกรณีพิเศษเขาก็เลย ขยายช่วงอายุ เพิ่มขึ้นมา2ห่วงนะครับก็คือ ห่วง 18 ถึง 20 ปี สำหรับคนที่ขึ้นทะเบียนแล้วยังไม่ได้เกณฑ์ทหารนะครับแล้วก็ช่วงอายุ 22 ถึง 29 ปี ผู้ซึ่งผ่านการจับใบดำใบแดงแล้ว แต่ไม่ได้เป็นทหารแต่มีความสนใจที่จะเป็นทหาร ตรงนี้ก็เป็นโครงการที่เปิดโอกาสให้น้องๆเหล่านั้นสามารถสมัครเข้ามาเป็นทหาร ในทหารกองบัญชาการได้ครับก็เลยเรียกโครงการนี้ว่าโครงการร้องขอกรณีพิเศษครับ ส่วน ออนไลน์ก็คือเป็นระบบที่สร้างขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกให้น้องๆเหล่านี้ครับสามารถที่จะกรอกข้อมูลสามารถที่จะสมัคร โดยระบบออนไลน์ได้เลยครับเพื่อให้มันทันกับ ยุคทันสมัยนะครับน้องเขาจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการเดินทางไปสมัครในหน่วยต่างๆที่เป็นหน่วยทหารก็ใช้ระบบออนไลน์สามารถทำได้ทุกที่ในประเทศไทยได้เลยครับครับ เนี่ยครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
ครับ อืม ครับรองวิทย์ครับ โครงการทหารออนไลน์เนี่ยเรียกสั้นๆนะครับ
ครับ
กองทัพบกเนี่ยดำเนินการมากี่ปีแล้วครับ
กองทัพบกนะครับเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2564 ครับ ก็64 65 66ครับก็3ปีแล้วรวมปีนี้ก็จะเป็นปีที่4นะครับผมครับ ครับ
ครับแล้วในการดำเนินการของเหล่าทัพอื่นๆนะครับเช่นกองทัพเรือกองทัพอากาศหรือในส่วนของกองบัญชาการกองทัพไทยเองเนี่ยนะครับ จะเป็นรูปแบบเดียวกันหรือเปล่า
กองบัญชาการกองทัพไทยครับผมเป็นรูปแบบเดียวกันเลยครับ ในเบื้องต้นในปี 64 จะมี2หน่วยที่ดำเนินการร่วมกันครับก็คือ กองทัพบกกับกองบัญชาการกองทัพไทยครับ กองทัพไทย กองทัพบกจะเป็นผู้ขออนุมัติจากกระทรวงกลาโหมนะครับส่วน ในส่วนของกองบัญชาการกองทัพไทยจะเป็นผู้ออกประกาศการสมัครในภาพรวมของกองทัพไทยครับ ครับเริ่มในปี 64 ก็จะมี2มีทบกับ กองบัญชาการกองทัพไทยที่ดำเนินการ แล้วก็ ทางทรทอยังไม่เข้าร่วม ขอศึกษาวิธีการดำเนินการอยู่นะครับซึ่งพอทำมาในระยะหนึ่งครับปี 64 65 ก็มีปัญหาข้อข้องก็แก้ไขกันมาเพื่อให้ดีขึ้นจนมาถึงปีที่ผ่านมานะครับปี 66 กองทัพเรือกองทัพอากาศก็ได้สนใจที่จะเข้ามาร่วมโครงการนี้ด้วยครับก็เลยครบทั้งบก.กองบัญชาการกองทัพไทยกองทัพบกกองทัพเรือและกองทัพอากาศครับตั้งแต่ปีที่แล้วครับผม
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นทั้งกหและทุกเหล่าทัพเนี่ยก็มีเกณฑ์ในการรับสมัครเป็นรูปแบบเดียวกันแล้วใช่ไหมคะตอนนี้
ครับ
ค่ะ
ในเบื้องต้นเนี่ยกองทัพบกจะรับทุกช่วงอายุเลยครับ รับทุกช่วงอายุส่วนกองบัญชาการกองทัพไทยเราจะรับ ในห้วงอายุ 18 ถึง 20 ปีครับเพราะว่าเราได้กำหนดแรงจูงใจให้น้องๆเขา เข้าเป็นนักเรียนช่างฝีมือทหารและนักเรียนใน10แผนที่ครับซึ่งเราจะมีอายุไม่เกิน ต้องเรียนใน10อายุไม่เกิน24ปีแล้วก็โรงเรียนช่างอายุไม่เกิน21ปีครับเราก็เลยกำหนดห้วง รับเพียงเท่านี้ครับแต่ว่าในล่าสุดเนี่ยเราก็ รับทุกห้วงอายุเลยครับตอนนี้ครับสำหรับ กองบัญชาการกองทัพไทยแล้วก็ทุกเหล่าทัพครับ
ค่ะ ก็คือหมายความว่ารับ 22-29 ปีด้วยใช่ไหมคะ ในส่วนของกองบัญชาการกองทัพไทย
ใช่ครับเริ่ม รับในปีนี้เป็นปีแรกเลยครับครับ
ค่ะเพียงแต่ว่าในช่วงระหว่าง 18-20 ปีเนี่ยเป็น option พิเศษที่เป็นอายุสามารถที่จะได้โควต้าคะแนนเพิ่มเข้าโรงเรียนแผนที่ทหารกับโรงเรียนช่างฝีมือทหารถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับในส่วนของโรงเรียนใน10แผนที่ เนื่องจากว่ารับไม่เกินอายุ4เพราะนั้นช่วงอายุ 22 ถึง 29 ก็สามารถที่จะสอบได้ด้วยนะครับเมื่อเข้าโครงการนี้ครับ
ค่ะ แล้วก็ขอเรียนถามในเรื่องสิทธิแล้วก็สวัสดิการที่จะได้รับนะคะสำหรับคนที่สมัครทหารออนไลน์ ต่างกับทหารเกณฑ์ปกติที่จะต้องจับใบดำใบแดงอย่างไรคะ
ครับ ก็นอกเหนือจากสิทธิพื้นฐานที่ทหารทั่วไปจะได้รับครับสำหรับทหารออนไลน์นะครับ ก็จะได้โควต้าพิเศษเลยครับสำหรับกองทัพบกเขาจะกันโควต้าไว้ให้เลยสำหรับทหารออนไลน์ที่จะรับเข้าเป็น นักเรียนในสิทธิของกองทัพบกครับมีสัดส่วนที่ชัดเจน ในส่วนของกองบัญชาการกองทัพไทยเราก็กำหนดสัดส่วนที่ชัดเจนไว้เหมือนกันครับก็คือ อันดับแรกจะได้สิทธิ์จะได้กันโควต้าพิเศษ สำหรับกลุ่มน้องทหารออนไลน์ด้วยการสอบแข่งขันกันเองผ่านเกณฑ์ที่กำหนดนะครับเข้าเรียนที่โรงเรียนช่างฝีมือทหาร แล้วก็นักเรียนใน10แผนที่ของกรมแผนที่ทหารครับ อันนี้คือโควต้าเข้าเป็นนักเรียน อันดับต่อไปก็จะได้คะแนนพิเศษเพิ่มขึ้นมาครับ ในการสอบบรรจุเข้ารับราชการ ทหารในกองบัญชาการกองทัพไทยครับ จากเดิมทหารกองบัญชาการจะได้10คะแนน สำหรับทหารออนไลน์เพิ่มให้อีก5คะแนนรวมเป็น15คะแนนเลยครับ เป็นภาควิชาการครับ
ก็ได้รับสิทธิพิเศษเยอะนะครับจริงๆแล้วได้ยินว่ามีมากกว่านี้ด้วยนะครับแต่ว่า
ใช่ครับใช่ครับที่จริงมีสิทธิอื่นๆอีกเยอะแยะเลยครับที่เราจะให้น้องๆที่สนใจและมีความต้องการที่จะเป็นทหาร กองบัญชาการในส่วนของกองบัญชาการกองทัพไทยครับครับผม
ค่ะขออนุญาตเรียนถามสักเล็กน้อยได้ไหมคะว่าพอที่จะมีเรื่องใดที่เป็นเรื่องสำคัญแล้วก็น่าสนใจที่จะจูงใจให้กับน้องๆได้มาสมัครเป็นทหารออนไลน์บ้างค่ะ
สำหรับน้องที่จะมาเป็นทหารออนไลน์ใช่ไหมครับ เงินเดือนที่จะได้ตามมาตรฐานนะครับจะได้สิทธิ์ในการรักษาพยาบาลฟรีนะครับสำหรับน้องๆที่มีคุณวุฒิต่ำก็จะได้รับการยกระดับการศึกษาขึ้นมานะครับจะมีโครงการส่งเสริมการศึกษาให้ฟรีนะครับ แล้วก็มีการฝึกวิชาชีพติดตัวครับ ให้ก่อนน้องๆเหล่านี้จะปลดประจำการไปแล้วก็มีการจัดหางานให้นะครับสำหรับ น้องๆที่ยังไม่มีหรือมีความสนใจที่จะประกอบอาชีพในอนาคตจะมีการจัดหางานให้ครับครับผมครับ
อืมครับผม ทีนี้ เราได้ทราบถึงสิทธินะครับแล้วก็ได้ทราบถึงได้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องชื่อทหารต่างๆนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าน้องๆมีความสนใจเนี่ยสามารถสมัครได้ที่ไหนบ้างครับ
ครับสำหรับน้องๆที่มีความสนใจที่ จะสมัครนะครับ เข้ารับราชการทหารกองบัญชาการโดยวิธีร้องขอกรณีพิเศษด้วยระบบออนไลน์สำหรับปี 2567 นี้นะครับซึ่งกองบัญชาการกองทัพไทยครับปีนี้เราก็เป็นข่าวดีนะครับ จากทุกปีเราจะรับแค่ 90 อัตรานะครับใน 2 หน่วย ในปี 67 นี้เราเปิด จำนวน 200 อัตราเลยครับแล้วก็เพิ่มหน่วยขึ้นมาอีก 2 หน่วยนะครับ ในหน่วยแรกก็จะเป็นของกองพลวังป้องกันสำนักกองบัญชาการกองบัญชาการกองทัพไทยครับตรงนี้ให้100 อัตราครับ หน่วยต่อไปก็จะเป็นกองพันทหารสื่อสารกองบัญชาการกองทัพไทยกรมการสื่อสารทหารจำนวน 80 อัตราครับ หน่วยที่ 3 ก็คือกองร้อยกองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจำนวน 10 อัตราอันนี้เป็นหน่วยใหม่ที่เปิดในปีนี้นะครับ ส่วนหน่วยสุดท้ายจะเป็นหน่วยที่อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดนครนายกนะครับสำหรับน้องๆที่อยู่ในบริเวณนั้นที่มีความสนใจครับ จะเป็นกองร้อยบริการโรงเรียนเตรียมทหารครับสถาบันวิชาการป้องกันประเทศครับเปิดให้ในปีนี้จำนวน 10 อัตราครับผม น้องๆที่มีความสนใจก็สามารถสมัครได้ตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่ มกราคม พ.ศ. 2567 ครับผ่านทาง www.rcm.rta.mi.th ครับหรือช่องทางต่างๆที่ อยู่ในของสื่อของกองบัญชาการกองทัพไทยตรงนี้ก็สามารถที่จะเข้าไปดูข้อมูลได้ครับ
ค่ะแล้วขอเรียนถามค่ะว่าในส่วนของ3หน่วยที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ยค่ะอยู่จุดไหนแล้วก็ควรที่จะเป็นน้องๆที่อาศัยอยู่จุดไหนที่สะดวกที่จะสามารถมาสมัครเป็นพลทหารออนไลน์บ้างคะ
ครับสำหรับ3หน่วยที่อยู่กรุงเทพจะเป็นพื้นที่สงประภาในเขตดอนเมืองนะครับตรงนั้นครับน้องๆที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นเขตหลักสี่เขตดอนเมืองหรือว่าที่จริงแล้วสมัครได้ทั่วประเทศครับ แต่ถ้าน้องๆที่อยู่ในพื้นที่นั้นก็จะใกล้ใกล้บ้านตัวเองครับเป็นหน่วยทหารใกล้บ้านก็จะ มีความการเดินทางไปกลับอะไรต่างๆก็จะสะดวกครับแต่ถามว่าน้องๆที่อยู่ทั่วประเทศสามารถที่จะสมัครหน่วยนี้ได้เลยครับครับผม
แล้ววันในการคัดเลือกล่ะครับ เราจะมีให้น้องๆมาคัดเลือกได้กี่วันครับ
วันในการคัดเลือกเราจะมี5วันนะครับ มี5วันในห้วงเดือนตุลาคมวันที่21ตุลาคมที่ผ่านมาเราคัดเลือกไปแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นการคัดเลือกประจำเดือนพฤศจิกายนนะครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นวันที่15พฤศจิกายนนะครับก็จะมีห้วงของเดือนธันวาคมก็ช่วงกันเหมือนกันครับ ส่วนเดือนมกราคมเราจะมี2วันนะครับก็คือวันที่27กับวันที่28มกราคมครับเพราะนั้นน้องยังมีโอกาสที่จะสมัครและสามารถเข้ารับการคัดเลือกได้อีก4ครั้งเลยทีเดียวครับครับ
ค่ะและสำหรับ
สะดวกวันไหนเนาะครับผม
เชิญครับรองวิทย์เชิญครับ
ครับถ้าน้องๆสะดวกที่จะคัดเลือกวันไหนนะครับอีก4วันที่เหลือน้องๆสามารถที่จะเลือกวันคัดเลือก ในระบบออนไลน์ได้เลยครับแล้วก็ สามารถที่จะเข้ารับการคัดเลือกในพื้นที่มทบที่กองทัพบกที่อยู่ใกล้บ้านได้เลยครับครับ
ถ้าเกิดว่าน้องไม่ว่างในวันที่แจ้งเอาไว้สามารถที่จะเลื่อนได้ไหมคะ
สามารถเลื่อนครับสามารถแจ้งได้เลยครับครับผม
วิธีการเลื่อนแจ้งยังไงคะ
วิธีการเลื่อนเราสามารถประสานทางสัสดีหรือมทบได้เลยครับครับ
ค่ะแล้วก็ถ้าเป็นชายไทยอายุ 18 ปีขึ้นไปแล้วก็ไม่ได้เรียนรดนะคะจะต้องปฏิบัติอย่างไรในกรณีนี้คะ
สำหรับชายไทยที่18ปีขึ้นไปใช่ไหมครับ18ปีขึ้นไปเนี่ยคือ18ปีต้องไปลงทะเบียนทหารกองเกินอยู่แล้วนะครับถ้าน้องไม่เรียนรดอายุ21ปีน้องก็ต้องไปคัดเลือกทหารไปตรวจเลือกทหารอยู่แล้วครับ เพราะนั้นแต่ถ้าน้องสนใจที่จะได้รับสิทธิ์โควต้าต่างๆของโครงการทหารออนไลน์เนี่ยน้องสามารถที่จะสมัครได้เลยครับสมัครหน่วยของกองบัญชาการกองทัพไทยได้เลยครับแล้วก็พออยู่ครบจนถึงระยะเวลา2ปีนะครับหรือมีคุณวุฒิตรงนี้น้องก็จะหมดภาระทางทหารแล้วก็จะได้สิทธิ์ต่างๆที่ทางหน่วยงานต่างๆกองบัญชาการของไทยทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศกำหนดให้ได้เลยครับครับผม
ค่ะตอนนี้มีแผนที่จะวางแผนในอนาคตว่าถ้าน้องฝึกอาชีพเสร็จแล้วค่ะจะมีบริษัทหรือ ห้างร้านอะไรที่จะมารอรับให้น้องเข้าไปทำงานด้วยไหมคะ
ตรงนี้ทางในส่วนของ กองบัญชาการกองทัพไทยครับก็ได้จัดเตรียมที่หลักๆนะครับที่หลักๆตรงนี้อยู่ระหว่างดำเนินการก็จะมีการ สำนักทหารพัฒนาตรงนี้จะฝึกงานให้เป็นช่างประเภทต่างๆที่น้องสนใจในอนาคตอาจจะมีการขยายเช่นเดียวกับกองทัพบกครับในอนาคต อาจจะมีการขยายเกี่ยวกับกองทัพบกเขาจะมีทาง CP เนี่ยครับมาอำนวยการมาเปิดตำแหน่งให้น้องๆสมัครเข้าทำงานหลังปลดประจำการตรงนี้ก็เป็นในส่วนหนึ่ง ที่จะขยายต่อไปครับครับ
ก็เป็นโครงการที่ดีมากเลยนะครับทหารออนไลน์ ช่วงท้ายนะครับอยากให้รองวิทย์นะครับช่วยเชิญชวนน้องๆนะครับที่มีความสนใจนะครับที่จะสมัครทหารออนไลน์เนี่ยให้มาสมัครกันเยอะๆนะครับในส่วนของกองบัญชาการกองทัพไทยครับ
ครับก็ขอเชิญชวนน้องๆนะครับ ที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปีถึง 20 ปีบริบูรณ์แล้วก็ในช่วงคนที่ผ่านการคัดเลือกทหารไปแล้วตั้งแต่ช่วงอายุ 22 ถึง 29 ปีบริบูรณ์นะครับถ้าสนใจและอยากได้สิทธิพิเศษในการเข้าเป็นนักเรียนช่างฝีมือทหารในการเข้าเป็นนักเรียนใน10แผนที่ซึ่งสามารถที่จะต่อยอดไปเป็นนักเรียนนายร้อยในอนาคตได้เลยนะครับ หรืออยากได้คะแนนเพิ่มพิเศษในการสอบคัดเลือกบรรจุเข้ารับราชการในกองบัญชาการกองทัพไทย ขอเชิญชวนมาสมัครที่กองบัญชาการกองทัพไทยเรานะครับในพื้นที่ทหาร ถ้าใครอยากจะมาอยู่กรุงเทพก็สามารถ3หน่วยของเราครับส่วนใครที่มีบ้านเกิดอยู่ใกล้กับพื้นที่จังหวัดนครนายกหรือจังหวัดใกล้เคียงก็สามารถที่จะสมัครเข้าเป็นทหารในส่วนของกองร้อยบริการของโรงเรียนเตรียมทหารได้เลยครับขอเชิญชวนครับเป็นโอกาสที่ดีครับ ของทุกคนครับครับ
ช่วยกรุณาทวนช่องทางหมายเลขโทรศัพท์แล้วก็เว็บไซต์อีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะ
ขอบคุณมากครับ ครับ ครับผมในส่วนของเว็บไซต์ในการสมัครทหารออนไลน์นะครับทาง www.rcm.rta.mi.th ครับ แล้วก็ในส่วนของเบอร์ประสานงานติดต่อก็สามารถที่จะโทรมาถามได้ที่เบอร์ 02 572 1118 ครับ 02 572 1118 จะมีเจ้าหน้าที่คอย อำนวยการให้ข้อมูลให้นะครับแล้วก็ประสานการปฏิบัติให้น้องๆได้เลยครับ
อันนี้ตามเวลาราชการหรือว่า 24 ชั่วโมงคะ
ในส่วนเบอร์โทรก็จะเป็นเวลาราชการครับในส่วนเว็บไซต์น้องสามารถกรอกได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสำหรับในวันนี้นะคะขอบคุณนาวาอากาศเอกประวิทย์คุณราชรองผู้อำนวยการกองนโยบายและแผนสำนักนโยบายและแผนกรมกำลังพลทหารที่มาให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับเราในวันนี้นะคะ
ครับผมยินดีครับ
ค่ะ ค่ะในวันนี้นะคะดิฉันพันโทหญิงทัศนีอุ่นเจริญ
นาวาอากาศเอกจงเจตวัชรานันท์
เราทั้งสองคนนะคะขออนุญาตจบรายการแต่เพียงเท่านี้และพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กองทัพไทย เปิดรับสมัครพลทหารออนไลน์ประจำปี 2567 คุณสมบัติเป็นทหารกองเกินที่มีอายุ 18-20 ปีบริบูรณ์ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2547 ถึง 2549 เป็นทหารกองเกินที่มีอายุ 22 ถึง 29 ปีบริบูรณ์ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2538 ถึง 2545 ซึ่งเป็นผู้ผ่านการตรวจเลือกแล้ว แต่ไม่ถูกเข้ากองประจำการ เป็นผู้ที่มีร่างกายสมบูรณ์ ไม่พิการทุพพลภาพ หรือมีโรคที่ขัดต่อการรับราชการทหาร ตามที่กำหนดในพระราชบัญญัติรับราชการทหาร พุทธศักราช 2497 สามารถสมัครด้วยตนเองผ่านเว็บไซต์ rcm.rta.mi.th ตั้งแต่บัดนี้ถึง 28 มกราคม 2567 หรือติดต่อหน่วยสัสดีใกล้บ้าน
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
กองทัพไทย หัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรา พระศาสนาจะเทิดทูนไว้ ปกป้องแผ่นดินแม้สูญสิ้นลมหายใจ เอกราชชาติไทยขอมอบไว้ให้ประชาชน ทุ่มเทกายใจพัฒนาพาชาติมั่นคง ใต้ธงไตรรงค์ประชาชนสุขสดใส จะแน่วแน่แก้ไขสิ่งผิดเพื่อชีวิตใหม่ สืบสานไว้ปณิธานด้วยความพอเพียง ขอสืบสานรักษาและต่อยอด ส่งอ้อมกอดรักแท้แด่ชนรุ่นหลัง ขอทำดีด้วยหัวใจให้เป็นพลัง สร้างความหวังด้วยความรักและสามัคคี กองทัพไทยหัวใจเพื่อป วงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรา รักษาไว้ในเกียรติศักดิ์ศรี ทุกลมหายใจเพื่อไทยทั้งชาติเป็นราชพลี ด้วยสัจจะนี้จากกองทัพไทยให้ประชาชน